ความสุขอย่างหนึ่งของการท่องเที่ยว อย่างนี้ท่านนะ ความสุขอย่างหนึ่งของการท่องเที่ยวเวลาเดินทางไปที่ไหนก็แล้วแต่ อย่างหนึ่งคือเราก็พยายามจะมองหาร้านกาแฟนะคะ ที่แบบมีเอกลักษณ์ของตัวเอง เพราะเราเป็นคนดื่มกาแฟนะคะก็จะไปหาร้านกาแฟที่แบบ สวยๆนะคะ ไปนั่งไม่ต้องทำอะไรนั่งเฉยๆ หรือบางร้านที่ก็เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองก็ไปถ่ายรูปไปอะไรบ้างไปดื่มกาแฟมีความสุข อันนี้ก็เป็นการพักผ่อนของเราอย่างหนึ่งเหมือนกัน แต่คุณผู้ชม ราคาของกาแฟก็เป็นอุปสรรคสำคัญเหมือนกัน เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยข้าวของอะไรมันก็แพงขึ้นเนาะ ราคาของกาแฟทุกวันนี้ก็ อย่างบ้านเรามันมีหลากหลายทางเลือกมากอะ่ะ มีตั้งแต่ระดับ 25 บาท 35 บาท 50 บาท 100 บาท 120 300 500 ก็มีเหมือนกัน แล้วแต่ความพิเศษของกาแฟ ทีนี้ถ้าดูในภาพรวมๆของต้นทุนเรื่องของราคากาแฟเนี่ยหนึ่งในนั้นก็คือเมล็ดกาแฟค่ะ ความถูกความแพงนอกจากเรื่องของการวาง positioning ของร้านแล้วเนี่ยเมล็ดกาแฟก็มีส่วนสำคัญ เพราะอะไรรู้ไหมบางร้านนะ ราคาแพงแพงแต่กาแฟไม่ได้เรื่องก็มีนะคุณ <laughs> มีเยอะนะ บางร้านเข้าไปแบบเห็นเครื่องชงกาแฟแบบ เอาเครื่องชงกาแฟมาขู่เราอะเห็นเครื่องชงกาแฟเครื่องหนึ่งราคาหลายแสนบางเครื่องเป็นล้าน แต่พอได้กินกาแฟปุ๊บ อยากจะเททิ้งอะไรเงี้ยเสียดายเงินก็มีเหมือนกันนะคะอ่ะต้นทุนสำคัญอย่างหนึ่ง ของการดื่มกาแฟในร้านก็คือเมล็ดกาแฟ ล่าสุด ตอนนี้โลกร้อนค่ะ ส่งผลกระทบต่อผลผลิตกาแฟของบราซิล แล้วก็บราซิลนี่ก็เป็นแหล่งผลิตกาแฟของโลกนะคะ เพราะฉะนั้น เมื่อบราซิลเจอกับสภาวะโลกร้อน เมล็ดกาแฟก็ เข้าขาเหมือนกับว่าผลผลิตที่ออกมาเนี่ยก็อาจจะน้อยลงและทำให้ราคาของเมล็ดกาแฟเพิ่มสูงมากยิ่งขึ้น และแน่นอนมันก็จะส่งผลกระทบมาถึงราคากาแฟที่เราจะต้องจ่ายด้วยนะคะ ตอนนี้ราคา เมล็ดกาแฟอาราบิก้าแตะระดับสูงสุดนับตั้งแต่ปี 1977 หรือว่าในรอบ 47 ปีค่ะ เรียกว่าใกล้เคียงกับระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะคะ ปัญหาก็คือมาจากปัญหาภัยแล้งในบราซิล ซึ่งบราซิลเป็นผู้ผลิตกาแฟรายใหญ่ที่สุดของโลก ซึ่งพอปัญหาโลกร้อนมันก็ส่งผลกระทบต่อผลผลิตทางด้านของการเกษตรนี่แหละ ผลผลิตมันก็ออกมาไม่ปกติน้อยลง แต่ความต้องการยังคงมีมากขึ้นมากขึ้น นั่นแปลว่าราคามันก็จะเพิ่มสูงขึ้นด้วยนะคะ โดยปีนี้ บราซิลประสบปัญหาภัยแล้งรุนแรงเป็นประวัติการณ์ค่ะ สร้างความกังวลอย่างมากต่อผลผลิตกาแฟในปีหน้า แล้วก็ในปีถัดไป เพราะว่าไอ้ปริมาณกาแฟที่ผลิตได้ทุกวันนี้มันก็น้อยอยู่แล้ว และถ้ามันเจอปัญหาจากภาวะโลกร้อนแล้วน้อยลงไปอีกเนี่ย อุปสงค์อุปทานเนอะคุณ ราคาตลาดอะเป็นไปตามกลไกตลาด ราคาของกาแฟก็จะเพิ่มมากขึ้น เมื่อต้นทุนมันราคาเพิ่มขึ้น คนที่รับผลกรรมคือใครคะ ผู้บริโภคไงคะนะคะคือตอนนี้เนี่ย เหล่าบริษัทต่างๆกำลังเตรียมเจรจาสัญญากาแฟในช่วงต้นปีหน้าแล้วนะคะ ยักษ์ใหญ่ด้านอาหารอย่างเนสเล่ก็เตรียมที่จะผลักภาระเรื่องของราคาค่ากาแฟที่สูงขึ้นให้กับผู้บริโภคแล้ว ขณะที่The Swiss Group นะคะก็ประกาศในเดือนนี้เช่นเดียวกันว่าจะปรับขึ้นราคา และใช้วิธีการลดขนาดของถุงกาแฟลง เพื่อจะปกป้องกำไรของตัวเองเอาไว้ ผู้บริโภคอย่างเราก็อาจจะได้จ่ายเท่าเดิมแต่ได้ปริมาณของกาแฟที่ลดลงนะคะ เพราะฉะนั้นเราจึงเห็นได้ว่ายุคหลังๆเนี่ยเป็นยุคที่พอเศรษฐกิจ ภาพรวมของโลกมันผันผวนแบบนี้ข้าวของแพงขึ้น เราจึงเห็นว่าผู้คนหันมาชงกาแฟกินเองด้วยมากขึ้นนะมากขึ้น แต่เราคือถึงแม้ว่าร้านกาแฟจะยังคงเห็นอยู่ มีลูกค้าไปเข้าอยู่เต็มกันอยู่หลายร้านเนี่ยร้านกาแฟดังๆก็ยังคงมีลูกค้าเข้าเต็มอยู่แต่ว่าก็ยังคงมีลูกค้าส่วนหนึ่งเนี่ยหันมาชงกาแฟกินเองเพื่อปรับตัวค่ะปรับตัวกับสถานการณ์ของราคากาแฟในร้านที่มันสูงเพิ่มมากขึ้นแล้วแน่นอนเมื่อผลผลิตมันน้อยลงราคามันก็จะขยับขึ้นไปอีกในปีถัดๆไปเนี่ยก็อาจจะทำให้ผู้คนต้องหาวิธีการในการปรับตัวสำหรับคนที่ติดกาแฟนะแต่สำหรับคนที่ไม่ติดกาแฟก็บางคนบอกว่าเป็นโชคดีของฉันมากเพราะว่าฉันประหยัดเงินไปได้เยอะเพราะเดี๋ยวนี้กาแฟแก้วหนึ่งก็เท่าไหร่60 70ขี้หมูขี้หมาก็70 80อย่างเงี้ยถ้ากาแฟแบบคุณภาพโอเคนิดนึงนะคะ65 บาท70แล้วคุณคิดดูว่ากินทุกวันน่ะมันเป็นเงินเท่าไหร่บางคนเลยแบบว่าแอบขิงว่าอุ๊ยฉันประหยัดไปได้เยอะเลยเพราะว่าฉันไม่ได้กินกาแฟอะไรเงี้ยแต่สำหรับคนที่ต้องกินกาแฟเป็นประจำดื่มกาแฟทุกวันเป็นประจำก็จะต้องหาวิธีการในการที่จะลดค่าใช้จ่ายตรงนี้ลงไปบางคนก็เลยใช้วิธีการนี้แหละ ดื่มกาแฟที่ชงกินเองเป็นกาแฟลองไปกินบางคนกิน instant ไม่ได้เนาะไอกาแฟ แบบที่เป็นขวดอะแล้วก็ใช้วิธีการไปซื้อไอ้กาแฟที่เป็นตลับแคปซูลซึ่งก็ ถูกหน่อยนะตลับหนึ่ง มาตรฐานก็อยู่ที่ประมาณ 21-22 บาทมันก็น่าจะถูกกว่าในการที่จะไปซื้อตามร้านเพราะว่าไปกินตามร้านมันมีต้นทุนหลายอย่างที่บวกเข้าไปนะคะ60 70 80อย่างเงี้ยมันก็เป็นวิธีการในการปรับตัวซึ่งไม่ใช่แต่ อาราบิก้าของบราซิลเท่านั้นนะคะโรบัสต้าของเวียดนามตอนนี้ก็ประสบปัญหาเช่นเดียวกันค่ะโดยเฉพาะเมล็ดกาแฟโรบัสต้าซึ่งใช้สำหรับทำกาแฟสำเร็จรูปนะคะที่เวียดนามก็เจอปัญหาภัยแล้งในช่วงฤดูกาลเพาะปลูกนะคะก็ทำให้ราคาเพิ่มสูงมากยิ่งขึ้นค่ะ